ปาเจ ราจริยาโหนติ คุณุตตรานุสาสกา
ครูสุรีพร กะละกล เป็นชาวจังหวัดนครราชสีมาโดยกำเนิด ประวัติด้านการศึกษา จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จากโรงเรียนบุญวัฒนาจังหวัดนครราชสีมา ระดับปริญญาตรี วิชาเอกการศึกษาพิเศษ วิชาโทการศึกษาปฐมวัย ที่วิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ระดับปริญญาโท สาขาการบริหารการศึกษา วิทยาลัยทองสุข จังหวัดกรุงเทพมหานคร ประวัติด้านการทำงาน ครูสุริพร กะละกล ได้รับการบรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการครู ตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ 13 มกราคม พุทธศักราช 2549 ณ โรงเรียนบ้านคลองมดแดง จังหวัดกำแพงเพชร และในปีพุทธศักราช 2551 ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนบ้านใหม่เจริญธรรม จังหวัดพิษณุโลก และในปีพุทธศักราช 2555 ได้เลื่อนวิทยฐานะเป็นครูชำนาญการจนถึงปัจจุบัน การปฏิบัติหน้าที่ปฏิบัติการสอนนักเรียนกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม ปีการศึกษา 2555 ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2556 ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ทำการสอนซ่อมเสริม และสอนเสริมนักเรียนพิเศษเรียนร่วม กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ลูกเสือสำรอง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ในปีการศึกษา 2555 ลูกเสือสามัญ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ในปีการศึกษา 2556 ชุมนุมสังคมศึกษา แนะแนว อบรมคุณธรรมจริยธรรมนักเรียน การปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายเป็นพิเศษ เป็นหัวหน้าฝ่ายบริหารแผนและงบประมาณ งานบริหารพัสดุและสินทรัพย์ งานจัดทำแผนและโครงการของงบประมาณ งานจัดระบบการควบคุมภายในสถานศึกษา งานจัดทำแผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณ โครงการจัดการศึกษาสำหรับนักเรียนพิเศษเรียนร่วม ครูประจำชั้น ครูเวรรักษาความปลอดภัย และทรัพย์สินของโรงเรียน ครูเวรประจำวัน งานเยี่ยมบ้านนักเรียน กิจกรรมวันสำคัญ และงานอื่นๆ ที่ได้รับมอบหมายตามโอกาส ครูสุริพรกะละกล ขอรับการประเมินเพื่อมีหรือเลื่อนวิทยฐานะชำนาญการพิเศษ ประกอบไปด้วย 2 ด้านดังนี้ ด้านที่ 1 ด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ 1. การมีวินัย ครูสุริพรเป็นผู้มีวินัยในตนเอง ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผนของทางราชการ และกฎกติกามารยาทของสังคม รักษาขนบธรรมเนียมประเพณี ยึดมั่นในคุณธรรมและจริยธรรม ปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา อุทิศเวลาของตนให้กับการปฏิบัติหน้าที่ รักษาประโยชน์ของทางราชการ มีความซื่อสัตย์สุจริตในการปฏิบัติหน้าที่ ครูสุริพร มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แก่เพื่อนร่วมงาน ยอมรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงาน มีระบบการทำงานเป็นทีม
คำบนว่า
ให้ความร่วมมือ
คือความปรารถนาดี
ช่วยเหลือ สนับสนุน ส่งเสริมให้กำลังใจเพื่อนร่วมงาน
ใช้ความเมตตาปราณี
ในกิจกรรมต่างๆทั้งของโรงเรียน
คอยชี้หนทางเดินให้
ชุมชน และหน่วยงานอื่นๆ
ร้อยเหนื่อยพันหนัก กันเป็นรัก
2. การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี
และห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่
ครูสุริพรกาลกล ปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยความวิริยะ
เป็นคนผู้ให้วิชา
อุตสาหะ ขยัน
ทุ่มเทเพื่อศิษย์
อดทน มุ่งมั่น
จากจิตวิญญาณของครู
และรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน โดยยึดหลักประหยัด
แรงเพียรเพื่อการเรียนรู้
คุ้มค่า และมีประสิทธิภาพ
ยังสู้ยังส่องเรื่อยมา
ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม
ให้ศิษย์ถึงฝั่ง
มีความศรัทธา และปฏิบัติตนตามหลักศาสนา
ด้วยแรงหวัง แรงศรัทธา
เป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี
เหนื่อยกายและใจ ถวา
ปฏิบัติหน้าที่โดยยึดหลักความถูกต้อง
เป็นสุขอยู่ทุกนาท
และเป็นธรรม
ี
ยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตย
ความภูมิใจ ได้อยู่ในพานไหว้ครู
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข ร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย
แต่อยู่ในวันที่รู้
สร้างค่านิยมที่เหมาะสม
ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี
ในการดำรงชีวิต หรือร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา
เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี
3. การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม
พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้
ครูสุริพรกะละกล
ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ
ดำรงชีวิตตามแนวทางหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ทุกคนคือศิษย์
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาเป็นแบบอย่างในการใช้ชีวิต
ตลอดชีวิตของครู
โดยเฉพาะในเรื่องของการรู้อยู่
ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู
รู้กิน รู้ใช้
ไม่ต้องให้ครูก็ได้
และรู้จักออม ไม่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมที่ผิดกฎหมาย
รู้ถูกรู้ผิด
ผิดศีลธรรม
มีชีวิตที่สดใส
ละเว้นอบายมุข เป็นตัวอย่างที่ดี
สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่
ในการประพฤติตนให้กับนักเรียน เพื่อนร่วมงาน
เพื่อเป็นแรงใจ
และบุคคลในครอบครัว
ให้ครู
4. ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ ครูสุริพร กาลกล เป็นสมาชิกที่ดี รักษาและปกป้องในเกียรติของตนเองอยู่เสมอ ประพฤติปฏิบัติตนแต่สิ่งที่ดีงาม พัฒนาตนเองให้เป็นครูมืออาชีพ มีจิตวิญญาณของความเป็นครู เข้าร่วมกิจกรรมองค์กรวิชาชีพครูที่จัดขึ้นเป็นประจำ เห็นความสำคัญของการเสริมสร้าง
ความภูมิใจ
ปลูกจิตสำนึกที่ดีแก่ผู้เรียน
ไม่ได้อยู่ใน
ชุมชน
พานไหว้คร
สังคม
ู
พัฒนาตนเองอยู่ตลอดเวลา
แต่อยู่ในวันที่รู้
โดยแสวงหาความรู้ด้านการอบรม
ว่าศิษย์นั้นไปได้ด
ศึกษาดูงาน
ี
ปฏิบัติงานในหน้าที่ด้วยความตั้งใจ
เรือจ้างลำแก่ง
สอนเต็มเวลา
ยังพายสุดแรงที่มี
เต็มความสามารถ
พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้
5. ความรับผิดชอบในวิชาชีพ
ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ
ครูสุริพรกาลกล เป็นผู้มีจิตอาสา จิตสาธารณะ และมุ่งประโยชน์ส่วนรวม เอาใจใส่ ถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้เรียน จัดการเรียนการสอนโดยยึดหลักว่า ผู้เรียนทุกคนมีความรู้ ความสามารถในการเรียนรู้ และพัฒนาตนเองได้ ช่วยเหลือผู้เรียนและผู้รับบริการเต็มความสามารถ ตามหลักวิชาชีพ ศึกษาค้นคว้า ริเริ่ม สร้างสรรค์ความรู้นวัตกรรมใหม่ๆ มาใช้ในการพัฒนางานในหน้าที่ และพัฒนาความรู้ของตนเองอยู่เสมอ ด้านที่ 2 ด้านความรู้ความสามารถ
ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู
ส่วนที่ 1 การเป็นผู้มีความรู้ความสามารถ
แต่อยู่ในวันที่รู้ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี
ในการจัดการเรียนการสอน 1. หลักสูตร ครูสุริพร กาลกล
เรือจ้างลำแก่ง
มีความสามารถในการจัดทำหลักสูตรอย่างเป็นระบบ
ยังพายสุดแรงที่มี
โดยมีการวิเคราะห์หลักสูตร
พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้
การพัฒนาหลักสูตร การนำหลักสูตรไปใช้
ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ
การประเมินหลักสูตร การปรับปรุงหลักสูตรที่ถูกต้องตามหลักวิชาการ
ทุกคนคือศิษย์
และเป็นแบบอย่างที่ดี
ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู
2. แผนจัดการเรียนรู้ ครูสุริพรกาลกล
ไม่ต้องให้ครูก็ได
ได้จัดทำแผนจัดการเรียน้ รู้ที่สามารถนำไปสู่การปฏิบัติได้อย่างมีคุณภาพ
รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่สดใส
โดยมีองค์ประกอบ และกระบวนการในการจัดทำแผนจัดการเรียนรู้อย่างครบถ้วน
สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่
และถูกต้องตามหลักวิชาการ
เพื่อเป็นแรงใจ ให้ครู
มีการวัดผลและประเมินผลที่สอดคล้องกับระดับความสามารถของผู้เรียน
รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่ก้าวไกล
โดยใช้วิธีการที่หลากหลาย
เป็นคนที่ดีให้ได้
บันทึกผลการจัดการเรียนรู้ และนำผลจากการบันทึกมาพัฒนาการจัดการเรียนรู้ต่อไป
นั่นคือรางวัลให้ครู
3. สื่อนวัตกรรม ครูสุริพร กาลกล มีความสามารถในการออกแบบ ผลิต จัดหา และพัฒนาสื่อนวัตกรรม โดยสอดคล้องกับกระบวนการจัดการเรียนรู้ ถูกต้องตามหลักวิชาการ และเป็นแบบอย่างที่ดี มีการจัดทำคู่มือครู แบบฝึกหัด ใบงาน ใบความรู้ เอกสารประกอบการเรียนการสอน และสื่อการสอนที่หลากหลาย มาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ทำให้ผู้เรียนมีความกระตือรือร้น สนใจในการเรียน เข้าใจในเนื้อหาในบทเรียนมากยิ่งขึ้น 4. แฟ้มสะสมงาน ครูสุริพร กาลกล จัดทำแฟ้มสะสมงานที่เกี่ยวข้องกับผู้เรียน สถานศึกษา ชุมชน และตนเองอย่างครบถ้วนทั้ง4ด้าน และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้อื่น ส่วนที่ 2 การพัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มพูนความรู้ และทักษะในสาขาที่กลุ่มสาระที่รับผิดชอบ หรือในงานที่รับผิดชอบ 1. การศึกษาค้นคว้าหาความรู้ด้วยวิธีการต่างๆ ครูศิริพร กลกล ศึกษาค้นคว้าหาความรู้ด้วยวิธีการต่างๆ ที่ทำให้เกิดความรู้และทักษะเพิ่มขึ้น โดยการเข้าร่วมประชุมทางวิชาการ การอบรม การสัมมนา การศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น ศึกษาเอกสารทางวิชาการ ศึกษาค้นคว้าจากสื่อ วิธีการอื่นๆ และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการ 2. การประมวลความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาวิชาการและวิชาชีพ และการนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน ครูสุริพร กลกล มีการประมวลความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาวิชาการและวิชาชีพ และการนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้กับผู้เรียน โดยการจัดทำเอกสารทางวิชาการ เช่นแบบฝึกหัด เอกสารประกอบการเรียนการสอน รายงานวิจัยในชั้นเรียน ให้บริการแนะแนว บริการสอนเสริม 3. การให้บริการทางวิชาการและวิชาชีพ ครูสุริพร กลกล ให้บริการทางวิชาการและวิชาชีพ โดยการเผยแพร่เอกสาร สื่อนวัตกรรม และการให้ความร่วมมือด้านวิชาการและวิชาชีพ ทั้งในและนอกสถานศึกษา ครูสุริพร กลกล ดำรงชีวิตตามแนวทางตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ส่งผลให้ได้รับเกียรติบัตรเป็นครูผู้สอนพอเพียง ตามโครงการ เดินตามรอยพ่ออยู่อยู่อย่างพอเพียง ปีพุทธศักราช 2554 ครูสุริพร กลกล มุ่งมั่นพัฒนาตนเอง พัฒนางานอย่างต่อเนื่อง ประพฤติปฏิบัติตนเป็นผู้มีวินัย มีคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ เป็นแบบอย่างที่ดีมาโดยตลอด จึงได้รับการยกย่องเป็นแบบอย่างตามผู้ประกอบวิชาชีพครู ที่ปฏิบัติตนตามมาตรฐานวิชาชีพ จรรยาบรรณวิชาชีพ ส่งผลให้ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ 100,000 ครูดี ประจำปีพุทธศักราช 2557 ในฐานะเป็นผู้ปฏิบัติตนตามมาตรฐานวิชาชีพ และจรรยาบรรณวิชาชีพทางการศึกษา ครูสุริพร กะละกล ดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ไม่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมที่ผิดกฎหมาย ผิดศีลธรรม ละเว้นอบายมุข โดยได้รับรางวัล ครูดีไม่มีอบายมุข เนื่องในวันครู 16 มกราคม พุทธศักราช 2558 จากการพัฒนาผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับรางวัลต่างๆ อย่างมากมาย จากการเข้าร่วมแข่งขันทักษะทางวิชาการ ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ดังนี้ ระดับกลุ่มโรงเรียน ปีพุทธศักราช 2557 กิจกรรมมารยาทไทย ระดับชั้นป.4 ถึงป.6 ได้รับรางวัลเหรียญทอง อันดับ 2 ปีพุทธศักราช 2558 กิจกรรมมารยาทไทย ระดับชั้นม.1 ถึงม.3 ได้รับรางวัลเหรียญทอง รางวัลระดับเขตพื้นที่การศึกษา ปีการศึกษา 2557 กิจกรรมการแข่งขันการแสดงทางวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นป.4 ถึงป.6 ได้รับรางวัลเหรียญเงิน ปีการศึกษา 2558 กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน การประกวดหนังสือเล่มเล็ก ระดับชั้นป.4 ถึงป.6 ได้รับรางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่ 2 และการแข่งขันวาดภาพระบายสี ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา ระดับชั้นป.1 ถึงป.6 ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ เป็นตัวแทนเข้าแข่งขันในระดับภาคเหนือ และการเข้าร่วมกิจกรรมของจังหวัดพิษณุโลก การประกวดมารยาทไทย ระดับชั้นป.4 ถึงป.6 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ในงานสมโภชพระพุทธชินราช ประจำปี 2558 ถึงแม้ว่ารางวัลเกียรติยศ การยอมรับ การยกย่อง ตลอดจนความก้าวหน้าที่ได้รับนั้น จะนำมาซึ่งความภาคภูมิใจ และรางวัลที่ยิ่งใหญ่ คือโอกาสได้ส่งเสริมคุณภาพของผู้เรียนให้ประสบผลสำเร็จ และเติมเต็มความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ สามารถนำสิ่งที่ได้เรียนรู้ไปใช้อย่างมีคุณค่าต่อตนเอง และสังคมอย่างสร้างสรรค์ ครูสุริพร กาลกล มีความมุ่งมั่นพัฒนาตนเอง พัฒนางาน และพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ก่อให้เกิดการพัฒนาการศึกษาและสังคมต่อไป ลำดับต่อไป ขอเชิญคณะกรรมการสอบถาม และศึกษาเอกสารประกอบสภาพที่แท้จริงได้เลยครับ สวัสดีครับ